วันนี้นะครับผมจะเปลี่ยนจากโอบูทห้าสิบสองให้กลายเป็นโอบูทหนึ่งร้อยในดีของนัดงาย Let's go สวัสดีนะครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่เกมวันพีชวัติรัตน์อยู่กับนัทมัสยิดนะครับผมวันนี้นะครับผมตื่นเต้นมากเลยนะครับผมบอกกันนะว่า ไอ ดี ผมนะครับเล่นมาทั้งหมดสามปีแล้วนะครับผมเนาะคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับโอบูทห้าสิบสองนะครับผมก็ ในสามปีเนี้ยผมก็เล่นแบบผิดๆถูกๆบ้างในปีแรกสองปีหลังสามปีหลังค่อยมาจริงจังอะไรต่างๆนานาครับมันผ่านพ้นมานานมากครับผมในดีนี้นะผมเนาะผมก็รู้สึกปลาบปลื้มดีใจที่วันนี้นะครับผมทำภารกิจที่ผมอยากจะทำสำเร็จตั้งนานแล้ววันนี้ผมจะทำสำเร็จแล้วนะครับทุกคนก็คือโอบูทหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับผมนะครับดูนี่นะฮะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับผมโอบูทนะครับตรงเนี้ยจากเลขห้าสิบสองจะกลายเป็นเลขโอบูทหนึ่งร้อยแล้วนะครับผมแต่เราบอกประโยชน์ของโอบูทก่อนนะครับโอบูทนะครับก็จะ อาจจะบวกพลังชีวิตหรือบวกพลังโจมตีบวกพลังป้องกันครับบวกทุกตัวใน ไอ ดี เลยนะครับผมเนาะยิ่งมีโอบูทเยอะก็จะยิ่งบวกเยอะนั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้บอกไว้สำหรับคนที่ไม่รู้ประโยชน์ของมันนะครับผม โอเคต่อไปเราจะกดอัพกันนะครับคุณผู้ชมไป ขออนุญาตกดไปที่สามดาวนะครับผม ผมทำมาอย่างเนิ่นนานนะครับคุณผู้ชมนี่นะฮะ นะครับวิธีนั้นก็คือผมจะทำสามดาวอะไรพวกนี้นะครับ ให้มันบูตตันนะครับโอเคขออนุญาตปรับกล้องมาไว้ทางบริเวณฝั่งนี้แล้วกันนะครับโอเคนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกดอัพให้ดูกันแบบว่าสดๆร้อนๆเลยแล้วกันนะแบบ กดให้ดูสดๆเลยแล้วกันโอเค มาเริ่มกดเลยนะครับผม วิธีการทำนะครับก็ นะครับทุกคนนี่คุณก็เก็บของให้มันครบนะครับนี่ ของอัพบูตต่างๆนะครับผม แล้วก็ลูกแก้วโคล่าอะไรอย่างนี้แล้วก็เศษตัวละครสามดาวออฟต่างๆคือต้องเก็บให้มันครบและทุกตัวละครครับซึ่งมันยากไหมมันก็ โหนานเอาเรื่องเอาดู นะครับกว่าที่ผมจะทำได้นะครับแม่ง ปรับลืมนะครับต้องเอาลงไปเล่นอ่ะผมยอมรับเลยว่าผมเอาลงไปเล่นนะครับแม่งโคตรลำบาก โคตรโคตรนะครับ แต่เวลาไปเล่นนะครับผมก็จะมีเอ่อทริคนิดนึงว่าเอาไปเล่นแล้วทำประโยชน์ให้กับทีมนะครับอย่างเช่นคุณเล่นสายโล่คุณก็ต้องเติมเกจให้กับทีมคุณเล่นสายวิ่งคุณก็พยายามที่จะแบบ จังหวะมันจะมีจังหวะหลอยไปดึงธงได้นะผมเล่นแล้วผมแบบมีจังหวะหลอยไปดึงธงได้ตลอดถ้าเป็นสายหมัดนี่อันนี้ อันนี้คือโคตรสวยอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงสายหมัดนี่โคตรลำบากส่วนใหญ่แล้วสายหมัดผมยัดเลยนะครับผมแทบไม่ไม่เอาไปลงไปเล่นนะครับมันโอ้โหโคตรลำบากยากเข็นนะครับสำหรับสายหมัดแต่ว่าสายโล่สายวิ่งเนี่ยทำประโยชน์ได้ช่วยทำประโยชน์นะครับผมทุกคนนะอันนี้ ฝากพูดแทนฝั่งคนที่เล่นแล้วเจอแล้วกันนะครับ ก็คือมันหนีไม่ได้หรอกครับ การทำนะครับมันมันแทบจะทุกคนเขาก็ทำกันนะครับนะครับเนาะก็ ทำแล้วก็ทำให้มีประโยชน์ละกันนะครับมันพูดยากครับเรื่องแบบนี้นะโอเค ช่างในส่วนนั้นก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คของก่อนแล้วกันนะครับผมจะทำเป็นวิดีโอนี้ผมจะดูด้วยว่าผมอะขาดของ สูญหาย หรือว่าสูญสิ้นไปทั้งหมดเท่าไหร่นะไอเทมต่างๆเนี่ยผมขออนุญาต save ก่อนนะครับพอดูนี่เราจะมีอันนี้ สองหมื่น มีอันนี้ปั๊บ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 ขออนุญาต save ไว้ก่อนนี่ boost สอง boost สามขออนุญาต save ไว้ก่อนนะโอเคมีนี้สองหมื่นโอเค อันนี้ไม่ต้องดูมันหรอก เดี๋ยวขออนุญาตดูตังค์หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบสี่ล้านโอเคดูดีว่าผมจะหมดไปเยอะขนาดไหนตังค์ผมจะหมดไปเยอะขนาดไหนแล้วไอ้ลูกแก้วโคล่านะผมจะหมดไปขนาดไหนเอ้ยแล้วจะเนอร์ทำไมเนี่ย มาเริ่มกันเลยนะครับคลิปนี้อาจจะออกแนวเรียวๆไม่ค่อยได้ตัดนะเพราะว่าอยากจะแบบ มันโหเป็นคลิปที่เวอร์วังนะมันน้อยคนจะทำได้นะเพราะว่ามันแบบ โอ้ยนานๆทีอะนะ จะมีนะครับโอเคมาเริ่มเลยนะ ไปตัวแรกสามแสน เอ้ย โอ้บูทเพิ่มแล้วมาแล้วห้าสิบสี่แล้วคนดูไป ไปกันต่อครับผม ผมจะไม่ตัดช็อตออกสักช็อตเลยนะเพราะว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ทุกคนจะทำได้และทุกคนผมเชื่อว่าหลายๆคนใฝ่ฝันจะทำอยู่นะครับโอ้บูทหนึ่งร้อยและเริ่มไปเลย let's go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  โอเค ไปกันต่อ ตัวไหนแท็กเยอะๆพวกเนี้ยก็เน้นทำไปก่อนสำหรับใครที่แบบเริ่มทำก็ทำตัวแท็กเยอะๆไปก่อนเนี่ยลูฟี่อะไรเงี้ยทำเลยครับตัวลูฟี่ตัวนี้ โอเคห้าสิบแปดแล้วทุกคน นี่นะครับแท็กลูฟี่แท็กเยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับ ผมต้องทำทุกตัวอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้ hyper hyper เนี่ยเล่นเล่นง่ายมากนะผมไปเล่นมาเล่นโคตรง่ายนะครับก็ เอาไปเล่นกันนะครับตัวนี้ก็ดึงธงดึงอะไร ได้อยู่นะครับยิงยิงระยะไกลช่วยเพื่อนนะครับ กราฟ ตัวนี้ก็เติมเกรดซะนะครับทุกคน โอเคน่าจะหกสิบสองแล้วไปกันต่อยาวๆครับทุกคนผมจะ พยายามไม่มองตรงบริเวณตังแล้วกัน อันนี้ผมยัดเลยไม่เล่นนะครับไม่เล่นเลย ไม่ไหวว่ะหกสิบสี่แล้วปิดตังไว้ก่อนผมไม่อยากเห็นยอดตังผมในตอนนี้ กูหมวกฟงกูหมวกฟางอะไรเงี้ยโอ้โหกูหันไปมองแล้วหายไปแล้วสองล้านคุณผู้ชมตังผมหายไปแล้วสองล้าน และโอบูท สิบกว่าแล้วเว้ย แก๊งเบรสเฮ้ยกดอัดคลิปหรือยังวะ กลัวยังไม่ได้กดอัดคลิปแล้วจะซวยแล้วนี่ เบรส ตัวนี้ก็เล่นเล่นได้เล่นดีเล่นไม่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 ถึงขั้นเล่นดีแต่พอเล่นได้โอเคปะเติมกงเติมเกต โซโลนี้ผมก็ยัดครับสายสายหมัดผมไม่คิดเยอะเลยผมยัดอย่างเดียวเลยสายสายหมัด มันเล่นไม่ไหวเว้ย บางครั้งผมเล่นแล้วเพลีย โอเคตอนนี้ก็เล่นง่ายแบบผมจะแบบ ผมเห็นหน้าพวกมันจนเบื่อไอ้พวกเนี้ยพวกสามดาวเนี่ยผมเห็นหน้าจนเบื่อแล้วแหละ คือผมเอาไปเล่นแบบแล้วตัวหนึ่งเนี่ยเล่นอยู่ประมาณสองเดือนนะครับหรือว่าสี่ซีซั่นนะคุณผู้ชมคิดดู คือแบบ ผมต้องนั่งเล่นแม่งอะ สี่ซีซั่นสองเดือนเต็มๆช่วงปิดเทอมนี้นะครับอะไรเงี้ยผมก็เรื่องเนี่ยผมเพิ่งทำเสร็จ ผมใกล้จะเปิดเทอมพอดีแล้วก็ถือว่าทำเสร็จแล้วก็โอเคดีใจนะครับ ผมเคยนั่งเล่นแอบทำที่โรงเรียนอะ <laughs> ครูสอนอยู่ผมนั่งผมนั่งเอาไอ้ตัวสามดาวลงไปเล่นอะในมือถืออะ <laughs> อย่างมึนอะ โอ้ตังหายไปแล้วสี่ล้าน เหมือนเอาตังมาทิ้งคุณผู้ชม ชอปเปอร์ ได้แท็กโซนเนี่ยครับถ้าแต่ตัวได้แท็กหมวกฟางแท็กโซนเนี่ยทำไปเลย แต่นี่ดีแล้วเล่นได้ด้วยนะ พอเล่นได้ด้วยนะ แต่ในผมพูดตรงๆนะว่าใน meta ก่อนกับ meta นี้ใช่ปะใน meta ก่อนนะทำง่ายกว่าใน meta นี้เยอะครับ เอาง่ายๆว่าเมื่อก่อนอะทำทำเอาตัวสามดาวลงไปเล่นอะง่ายกว่าเดี๋ยวนี้มัน เดินลงไปกราฟต่อยเปิงล่วงอย่างเงี้ยโอ้ยแล้วแบบว่ามันจะมีช่วงเนี้ยก็คือคูซันเอาน้ำแข็งกันธงแล้วตัวละครสามดาวมันไม่กันสถานะอยู่แล้วถูกปะล่ะ ผมโดนติดเฮ้ย ของหมดเหรอ เออ สวยละ คนดูครับ สวยแล้ว <laughs> เดี๋ยวเท่าไหร่แล้ววะ แปดสิบสอง เดี๋ยวนะ กูคำนวณมามันพอไม่ใช่เหรอวะ <laughs> หูแล้วขาเหลือขาดอีกตั้งแบบ สามสองหกสามสาม สามสามเก้าสิบตัวหู ขาดสิบตัวเลยนะเว้ย โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ไม่ถึงร้อยครับคุณผู้ชมครับ <laughs> โอเค คลิปนี้ได้แค่แปดสิบสองครับของหมดก่อนกระทันหันอะไรวะกูคำนวณมาของไม่พอเหรอวะ คุณผู้ชมชิบหายแล้ว ของไม่พอนะครับ เท่ากับว่าตังอีกสามล้านนะครับผมคำนวณได้แล้วตังอีกสามล้าน ตังมันกินอะไรอีกแน่สามล้าน ของอัพไม่พอด้วย ก็โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วครับเจอกัน โอเคนะก็ดูเมื่อกี้ผมรู้โอเคมันไม่พอผมก็ไปนั่งคำนวณอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เอ้ากูเติมก็ได้แล้วนี่หว่าเนี่ยนะครับผมเติมแม่งเลยแล้วกันยัดแม่งเลยแล้วกันนะครับเติม hard เลยนะครับผมยัดเลยแล้วกันเออก็เพิ่งคิดได้เออเติมก็จบละ <laughs> โอเคนะครับเติมมาแล้วกลับมาแก้กลับมาแก้ <laughs> โอ้ยโอเคปะต่อครับคุณไป let's go ไปป๊อปเป็นเท่าไหร่แล้วแปดสิบสี่แล้วนะครับต่อคือเกาะมันหายแล้วอีเวนต์มันขายอีเวนต์พอดีอีเวนต์เป็นเกาะพอดีก็โอเคโปรเชะเติมได้พอดีเลยนะครับไปหนุ่มแปดสิบหกเอาคลิปอยู่ใช่ไหมโอเคแปดสิบหกแล้วต่อเรียบร้อยยังไม่พออีกเหรอนี่ขนาดเติมมาแล้วนะนี่ขนาดเติมแล้วยังไม่พออีกคนดูดิเดี๋ยวดูก่อนนะขาดอีกมันจะไม่พออีกแล้วเนี่ยโอเคมันจะได้แค่เท่านี้แล้วใช่ไหมโอเคครับพอดูเหมือนจะได้แค่แปดสิบหกเท่านี้แหละนะครับได้แล้วได้แค่นี้สูงสุดแค่นี้แล้วนะครับพอดูโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพอดูครับ